ภาพปัจจุบันอาจารย์แม่จำได้ไหมรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุนีย์ สินธุเดชะอที่เด็กยุค เก้าสิบ รู้จัก ถ้าจะพูดถึงอาจารย์ยุค เก้าสิบ ที่เด็กๆทุกคนรู้จักก็คงจะหนีไม่พ้นรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนีย์ สินธุเดชะหรือที่เรารู้จักท่านในชื่อของอาจารย์แม่นั่นเองโดยอาจารย์แม่เป็นอาจารย์ที่สอนภาษาไทยภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีวิธีการพูดที่ฉะฉานเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่รักของทุกๆคนนั่นเอง โดยในครั้งนี้เราก็จะพาเพื่อนๆยุคนี้ไปย้อนอดีตดูกันหน่อยหรือย้อนความจำเด็กยุค เก้าสิบ กันสักหน่อยว่าอาจารย์แม่รองศาสตราจารย์ดรสุนีย์ สินธุเดชะเป็นใครและตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่ประวัติอาจารย์แม่อาจารย์แม่มีชื่อจริงว่าสุนีย์ สินธุเดชะเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดตากคู่สมรสพลอากาศตรีประเทศสินธุเดชะบุตรดรนิธินาถ เตลาน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีอักษรศาสตร์บัณฑิตและครุศาสตรบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลังอาจารย์แม่จบการศึกษาจึงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาจึงย้ายมาเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการสอนภาษาไทยภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนผู้บังคับหมวดทหารอากาศสถาบันจิตวิทยาและความมั่นคงมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาลัยวชิราบาลวิทยาลัยพยาบาลกรมตำรวจและอีกหลายสถาบันโดยหลังเกษียณอายุราชการแล้ว รองศาสตราจารย์ สุนีย์ สินธุเดชะได้เข้ามารับหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยรัติบัณฑิตตอนนี้ท่านอายุได้ แปดสิบสี่ ปีแล้วโดยท่านใช้ชีวิตเกษียณอย่างมีความสุขเราจึงไม่ค่อยเห็นท่านในสื่อมากนักซึ่งล่าสุดทางกลุ่มภาพเก่าในอดีตได้มีการโพสต์ภาพอาจารย์แม่ล่าสุดในการที่ท่านได้ฉลองวันเกิดในวัย แปดสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งท่านก็ยังคงดูสุขภาพแข็งแรงอยู่